ห้องพักติดทะเลที่คนถามเข้ามาเยอะที่สุด mood ดีมีอ่าง วิวทะเลแบบพาโนรามาและมีถึง สอง ชั้น ห้องกว้างมีกระจกรอบเห็นทะเลแบบเต็ม signature กับการมีลำโพง
ซิก
Marshall ทุกห้อง ที่นี่คือคลองวาฬรีสอร์ทประจวบคีรีขันธ์และห้องนี้จะมีชื่อว่า Lighthouse สู่ Sky เป็นห้องใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าชั้น สอง เป็นกระจกรอบเลยเราจะเห็นวิวแบบเนี้ยเต็มเต็มๆตาจริง
เป็น
ๆ ทุกคนความพิเศษของห้องนี้ก็คือจะมีบันไดขึ้นไปชั้นบน
แล้ว
ซึ่งเป็นชั้นดาดฟ้าด้วยฉันจองที่นี่มาเพื่อสิ่งนี้
และ เวอร์มาก
และอย่างที่บอกที่นี่มี สอง ชั้นไปดูชั้นบนกันนี่กดตรงนี้ปื๊ดหลังคาเปิดปึ้งขึ้นไปปึ้งอู้สวยเกินทะเลประจวบ
ทะ
feel อยู่กระบี่ feel อยู่เกาะจองที่นั่งตรงนี้
ฉัน
feel กินน้ำเก๊กฮวยมีฟองแล้วหนึ่งเขามีร้านอาหารด้วยนะ
ที่นี่
จะสั่งขึ้นมากินข้างบนก็ได้ที่นี่ยังเป็น
และ
pet friendly สามารถพาน้องหมาน้องแมวมาพักด้วยได้ทะเลมีสะพานไม้ให้เดินเล่นได้เวลาแช่อ่างของฉันแล้วนี่
ริม อ่าน
ตัวนี้ bubble bath เขามีให้จ้าลืมบอกในห้องน้ำมีทีวีด้วยนะฉันอยากอยู่ที่นี่หลาย
อ้อ โอ๊ย
ๆ คืนน่ะยายยูนี้ก็คือฟินเวอร์เพราะว่าห้องมันใหญ่วิ่งชามหนึ่งไม่ถึงห้าแบงค์เทานี้ไปละ
คืน วัน บาย